สวัสดีครับพี่น้องอสสสมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบในการวิ่งมาราธอนนะครับ หมอชาติก็เชิญชวนมาวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับ สองพันยี่สิบสอง วันนี้เรามาดู หก ขั้นตอนสมัครวิ่งผ่านช่องทางออนไลน์นะครับว่ามียังไงกันบ้างนะครับสำหรับลำดับแรกนะครับท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ บุรีรัมย์มาราธอน ดอท คอม นะครับหรือว่า running connect ดอท คอม จากนั้นก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วก็ยืนยัน จากนั้นท่านก็เลือกระยะทางนะครับจะเป็นระยะมาราธอนนะครับ ฮาล์ฟมาราธอนมินิมาราธอนหรือว่าฟันรันนะครับเลือกขนาดเสื้อ เลือกที่พักนะครับบางท่านอยากจะเลือกที่พักก็ดำเนินการต่อนะครับ จากนั้นเลือกกรอกข้อมูลและอัปโหลดใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับท่านก็ต้องเตรียมให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะสมัคร จากนั้นก็จะจะจ่ายค่าสมัครนะครับแล้วก็ค่าส่ง race pack ด้วยนะครับ นะครับเมื่อ ดำเนินการจ่ายเรียบร้อยแล้วลำดับที่หกก็คือท่านก็ซ้อมวิ่งได้เลยนะครับรอเดือนมกราคมปีหกห้านะครับก็มาวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับรายละเอียดอื่นนะครับทั้งลิงก์สมัครอะไรต่างๆหมอชาติก็วางไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับแล้วก็ใต้คลิปนี้ท่านก็กดได้เลยนะครับสำหรับการสมัครสำหรับนักวิ่งที่เคยวิ่งแล้ว วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ สมัครได้เลยนะครับสำหรับนักวิ่งที่ ยังไม่เคยสมัครวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนเลยก็ต้องรอวันที่สองพฤศจิกายนนะครับถึงจะสมัครได้นะครับ จำกัดจำนวนนะครับก็ต้องรีบสมัครกันเลยนะครับสำหรับรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเช่น พวกเสื้อพวก race pack ต่างๆนะครับเส้นทางวิ่งสนามวิ่งต่างๆหมอชาติก็วางไว้ ในคลิปนี้นะครับให้ท่านได้ชมกันนะครับหรือว่าท่านจะแวะไปที่ เว็บไซต์ บุรีรัมย์มาราธอน ดอท คอม นะครับ ท่านก็ไปดูรายละเอียดต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับเชิญชวนมาวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับถ้าท่านชื่นชอบการวิ่งสนใจการวิ่งก็ฝากแชร์ต่อให้กับท่านที่สนใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่ น่าสนใจนะครับหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ